ท่านอาจารย์ครับ การที่บอกว่าเราจะศึกษาธรรมะนั้นเราจะต้องเข้าถึงธรรมชาตินะฮะ คำว่าธรรมชาติในที่นี้มีความหมายว่าไงครับ
ก็คือธรรมนั่นแหละ ธรรมธาตุในที่นี้ก็หมายถึงไง ความเป็นหรือความมีแห่งธรรม ที่มีอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น นั่นคือธรรมธาตุ ความที่สิ่งนี้จะต้องเป็นอย่างนี้นี่คือธรรมธาตุ เป็นทุกข์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอะไรก็จะเป็นธรรมธาตุหนึ่งหนึ่ง หรือความที่มันต้องเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็เป็นธรรมธาตุหนึ่งหนึ่ง คือความเป็นหรือความมีอยู่แห่งธรรม ตามธรรมดา เรียกว่าธรรมธาตุ มันเป็นกฎแห่งธรรมมากกว่า ถ้ามันมีอยู่อย่างที่ อะไรอะไรมาเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ ธรรมธาตุที่สำคัญที่สุดก็คือกฎอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท แต่ว่าในนั้นมันก็มีอนิจจังทุกขังอนัตตารวมอยู่ด้วยเห็นได้ด้วยเหมือนกัน